Lost in your mind. I wanna know, am I losing my mind? Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
อันนี้หนึ่งใบเอาเอาถุงไว้ก่อนค่ะ เอาถุงไป
อันนี้อันนี้ถือให้เขาดีกว่า
ถุงแจกข้างเดียวก็ได้
ข้างเดียวค่ะ
เออเขาแจกสองแจกสองข้างไม่รู้จะเอาข้างเดียวแจกข้างเดียวไม่ต้องห่วงกันไม่ต้องห่วงกันยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
นะครับหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใครก่อนพี่ก่อนนะ
อืมพี่ถ่ายวิดีโอ
โอเคอ่ะหนึ่งสองสามขอยูครับหนึ่งสองสามอีกทีอีกทีหนึ่งสองสามโอเคครับ
ระวังตูดครับรถโค้กมาครับ
มั่ว
อืม
ต้องแจกแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องการอยากให้มันมั่วๆมันดูเยอะดิ
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้นะ ต้องดูรถด้วย ไม่ตรงคนเลยค่ะใส่พร้อมกันเอาแล้วเอาแล้ว อยากจิบเดียวเดี๋ยวบ้านไม่ได้ โอ้เก่งให้มันเราเลยนะ
เรียบเรียบร้อยเอามั่วสวย
แล้วแล้วมั่วๆมันจะสวยที่ไหน
เอาแบบสี่คนเลยสี่แต่ระเบียบแถวค่ะ คนแรกคนแรกเลยค่ะ
Was it all in a fantasy? Where are you now?
ที่อยู่ข่าวช่องไหน สิบเอ็ด ทุกช่อง
ทุกช่อง
เห็นพี่ไปเทศบาลด้วยเหรอ
อะไรนะ
เห็นพี่ไปเทศบาลด้วย
ไปทุกที่ครับผม ไปทุกที่
ที่อะไรที่อยู่กับเอกชัย
แค่
ที่อะไรนะว่าอะไรสีแดง
เราเราสีแดงตลกเอกชัย ไปเล่นมุกเอามุกเราไปเล่น อืมบอกแล้ว คิดมุกเองมั่งสิเอามุกเพื่อนไปเล่นมันก็เล่นไปแล้ว เวลาอุ้งใช้น้ำกันนะ
เราอุ้มใต้น้ำกัน
ทีมทีม
เออ
Take my pain away.
เดี๋ยวเราจะขอบคุณอะไรยังไงพูดอ่ะหนึ่งสองสามพูด
จะบอกเจ้าของเขาใช่ไหม บอกขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังๆค่ะ
ยายมารับทางป้านี่
<laughs> ยายมารับตังค์ป้า
แต่ยายอ่อนกว่าเด็กยายอ่อนกว่าป้าหลับ
นิดนึงนิดนึง จะมีอะไรพูดไหม
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ค่
ขอบจะ
ค่ะ
ะกินได้อร่อยนะ
ขอบคุณอะไรเขาอะไรเขาไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จะขอบ พูดเยอะๆเลย
ไว้ไว้พรให้เขามั่ง
ไม่รู้จะอวยพรอะไร
ให้เขาโชคด
พูดไม่เก่ง
ี
เอา Happy birthday to you Happy birthday ไปนะ
ค่ะ
เอาจะขอบคุณเขาบ้างไหม
ค่ะขอขอบคุณศาลเจ้านะคะ ที่แบ่งปันให้คนยากไร้นะคะ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับขอบคุณครับก้อนถือเขาแจกข้าว
ค่ะอยากให้ทำแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ
ครับอาจจะ
คนจนๆจะได้มีทานมีใช้ค่ะ
ครับอยากจะขอบคุณยังไงมั้ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ว่าทุกอย่างที่ว่าให้กับคนจนมาได้มีข้าวมีน้ำกินค่ะ
โอเค
เนี่ยมามามาพิเศษเลย เออ เอาถ่ายรูปหน่อยนุ๊กยังถ่ายรูปยัง
โอเค อ่าเอาทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว ช่วยเจกเขาก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแจกเอา
ไม่ไม่ต้อง
อวยพรหน่อย อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยเร็ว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 มีอะไรพูดไหม
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
จะขอบคุณอะไร
ก็ขอขอบคุณเอ่อศาลเจ้าพ่อที่แจกข้าวของ
เดี๋ยวศาลเจ้าแม่จ้ะ
ศาลเจ้าแม่
เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่ง
เอง
ขอให้ศาลเจ้าแม่กวนอิม
บอก คนเอ็ม
แล้วก็
โพธิสัตว์คน
มี มีความเจริญรุ่งเรืองสำหรับคนที่แจกวันนี้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลทั่วหน้าเลยขอขอบคุณครับ
These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive.